สวัสดีครับพบกับช่องทศอีสานอินดี้เด้อครับเด้อ พบพอกันคือเก่า มื้อนี้สิพาไปจับ ไอ้ แมงจีนูนครับลงในต้นคูน เดี๋ยวถามมาลุ้นกันเด้อครับว่าสิได้หลายปานใดครับ มันลงหลายอยู่ครับเต็มต้นเลยครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายบรรยากาศ ตอน จับแมงจีนูนให้เบิ่งเด้อครับเด้อ
ไปอันนี้คู่อันนี้คู่เฮาบ่
เต็มจนว่า
นี่ครับบรรยากาศการจับแมงจีนูนครับ อยู่ในต้นคูน
เบนซอง
เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ
ใส่บาทเฮาก็บ่ได้บาทซองบ่ โอ้ได้ตัวโอ้บักหลายนะ อืม
เอาเอาเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหใส่บักเยอะเนาะ
โอ้ยโจยโจย
โอ้ย
เฮ้ย ตก
โอ้โหเยอะมากเลย
เบิ้งครับเบิ้งท่านผู้ชม
นี่ตุ้มเลยมึงนี่เต็ม
โอ้ยลงหลายลงหลายครับ
โอ้แมงเมามานำตัวนี้
นี่เบิ้งเลยครับเด้อ
ปะยาแมงเมามันมานำปะยา
ใช่แมงเมาใดสิมาน้ำข่อย
มันมานำ
ข่อยย่างมาซื่อๆว่าแมงเมามาน้ำ
แนวแสบอีสานบ้านเฮาครับ
โอ้โหเสียงมันอือเลยแม่ตุ้ม
ไหน
โอ้โหเสียงมัน
เออ เต็มเลย
หลายอีหลีครับลงมากินใบ ไอ้
มันนั่ง
ใบคูนครับต้นคูน
เออก็อุ่น ไอ้บู ไอ้บู
มันขี่ไก่มันซื้อ
เบิ่งครับแสงไฟ
ตุ๊บเห็นขี่ไก่เหนียวมันสิจมกลมสิจ้า
ยังแค่กลมเบิ่ง
มันเห็นดำๆเหนียวๆมันว่า
เบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ
เกือบแล้วนึงนั่น
ยังเราไม่ได้จับเลยล่ะ
หลายคักครับ
ไม่มันเหยียบ
โอ้โห เบิ่งในใบนะ โอ้ยดำมุดเลยคืออันนั้นนะคือหน่วยบักลาวะ
เบิ่งครับเบิ่ง
โอ้ยอย่าตุ้มเยอะมากเลยนั่น โอ้
ลายแหงบินล่ะ มันจะติดไก่ โอแมน
เนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ย
ได้จับขี่ไก่ เพราะอยู่เป็นไหนยังไปหาจับขี่ไก่อยู่
ไปเอาถังน้ำเขามาเอาไปเอาถังของเขามาเร็วๆทีเนี้ย
แมน
เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ นี่ท่านผู้ชมนี่ โอ้ยหลายอีหลีครับหลายอีหลี แนวแสบอีสานบ้านเฮา
บ่วิ่งบ่วิ่งบ่ได้วิ่งบ่ได้มันหนักโต
ใส่อันนี้ครับใส่
ไปหาถังลงมาทีเนี้ย
ใส่หวนมันใส่กระไม้ไผ่ แล้วก็เคาะเคาะเอาครับ เคาะให้มันหล่นใส่หวด
คนอื่นบอกอ้วนจังไดอีเหลียวมันก็อ้วน
เนี่ยครับเนี่ย
ตูน่ะกระนงเนี้ยไอ้บืนล่ะ
อยู่ในต้นคูนครับในต้นคูน
ตีกิบลองเมฆแม่เลย
กินใบคูนครับ
น้องเบบื้อนี้
พอแล้วลูกไม่ต้องใส่น้ำดอก
โอ้ยจะรอดเน่า
เออน้ำใส่อีซีมันน้อยโพด
ใส่น้ำน้อยโพด
ลงสองสามคืนกินใบคูนก็เบิดแล้วครับ
ใส่น้
มันลงหลายแห้ง
โอ้ได้หลายเนาะ
อุ้ยเต็มต้นแม่แก้วดำมุดเลยแม่แก้ว
โอ้
บินวันๆเลยครับ
ของไม้เพิ่มน้ำใส่ไปใส่กล่องน้ำแมวอยู่ไหนวะ เออน้ำบานเท่ากันไหนตะกู
ไปอยู่ตึกมัวแต่กปีกเว้ย
เอออาบุญตึกมาติโคตร
เนี่ยไอ้เอ้ยก็มือแม่เงา
ทางยางบ่อึดบ่ยากยางในดินในต้มเอ้ย คือลูกคนเอง
บรรยากาศก็เฉอะแฉะเนื่องจากฝนตกแห้งเมื่อวานครับ
นี่ข้างกรองนี่ก็เป็นหนึ่ง เฮ้ยไปนิ่งให้ไปเมียอันนี้
โอ้โหเสียง
ออกเด้อไม่เด้อออกเด้อไม่เด้อลูกเด้อ ออกใกล้ๆเด้อ
คนที่เขาเพื่อนหลังตีนในสาเด้อ ดินเขาเพื่อน นี่ทีเลี้ยงอีกกันนะ
ถามมาลุ้นกันเด้อท่านผู้ชมว่าสิได้หลายส่ำใด
เออเนาะตอนตอนยำมือแรกก็บอกร่างกายมันหมดเลย
เอาเอาลูกเอาเอา
บาดไปแล้วคุณ
ใส่กู
ทางยางพีเดอร์บาดมันดินเละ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 
เละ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 โอ้
เต็มเลยน่ะนะวู้ เยอะแห้ง
เนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ย
เกียร์เกียร์
ได้หลายเติบแล้วครับ แนวแสบอีสานบ้านเฮาครับ โอ้ย อุ่น หน้าผมเพิ่นเป็นคนเคาะเด้อครับเด้อนี่
น่าอยู่
ผมเป็นสร้างภาพ อย่าลืมติดตามด้วยครับช่องทศอีสานอินดี้
ง่ายกันเลยอันดี อุ้ยมันลายแห้งที่อ๋อย
วิถีความเป็นอยู่ของบ้านนาเฮา
เต็มเต็มเลย
การเป็นอยู่จับแมงจับ
เด้อหลายคนนี่แม่หมิว
เต็มออกกำลังกายลูก
อันนั้น
แมงขัวกิน
แมวไม่ คนใส่ถุงขายเต็มอยู่
โอ้ครัวแล้วใส่รสดีคือยาตุ้มเฮ็ดกะปิก่อนน้ำแซ่บจนว่า
ปูนเด้อครับ
ใส่รถดี
เออ
ดวงจันทร์ก็งามครับ
ใส่แบบน้ำจัน
<laughs>
อันช่างภาพคนตกคลองมาหันตัวบุ
เบนนี่เบนมาจับ
เอานี่มาเคาะลูก
เอาเอาเคาะเคาะบู
ตั้งแล้ว
บัวบัว
บูบู
บัวบัวบัว
เขาอีนั่นเพิ่นบ่อยาก
เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยเต็มต้นนั่น
เออเคาะ
ย่าบักนั่นนั่นโย่เขาม่านลูกเขาอยาก
เนี่ยเคาะด้วยน้องบาทอีสานอินดี้ครับ
ไม่ใครบอกมาดีใจ
เอา
มีใครยังบอกมัน
ไทยวาดน้ำบ่
อันนี้ก็ น้องเบนอีสานอินดี้เด้อครับเด้อเนี่ยพระเอกของช่องของผมครับ
อุ้ยหลายอยู่
โอ้ยครับเบิ้งครับเบิ้ง
เต็มเลย
ถ้าเบิ่งเด้อดึกๆนี่มันสิมาหลายกว่านี้นี่
ไอ้ ไอ้เบิก ไอ้เบิก
เรือ เออมาเอาบักยูนี่
ไป
เต็มเลยนี่
งามขนาดงามขนาด
มาเอาเด้อยังอยู่ มันบ่ง่ายดอก
ดำปึ๊ด
มันเอาคูใส่น้ำมาเอาไม่แง่ตอนไม่ใส่ เบิ่งน่ะมันดำขึ้นหน่วยบักบานะยายอ๋อย พ่อบอกยายมินแต่อย่างนี้แน่นเพิ่นอยากมันก็
เคาะไปเรื่อยๆครับ
ถ้าเฮากินบ่หมดให้จังได๋ใส่ตู้เย็นไว้ได้บ่
คุณเคาะไปเรื่อยๆเบิ่งเบิ่งมาลุ้นกันว่าจะได้หลายส่ำใด
ยายอ๋อย เฮาลวกให้มันสุกแล้วใส่ตู้เย็นไว้เนาะเอาไปคั่วเอา
เออลวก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 ได้ตู้เย็น
อืม
เล่นนี่มึง
จับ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 อ๋อจับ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 
สัตว์ดาว
จับซูปี้ล่ะครับแมงกินูนต้นนี้
ได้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 
ลงมากินใบซูปี้ซูปี้ครับแมง แมงกินูนต้นนี้
เนี่ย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 
กินน้ำ
ไม่ยาวๆ
เงินน้ำมากูเนี่ยเออกูเห็นมึงกินน้ำกูกับเบิ้ง
อย่าตุ้มเมื่อยข้อแล้ว
ไม่
หัวมันมาลงแห้งเพื่อน อันนี้มันแดงครับลงแห้ง
โอ้ เอ้ยหัวอีกแล้ว
ว่างเลยเลย
แกแล้วกูเหรอ
เขาก็
หลายแล้วนี่ ว่าเธอคนเทศคลิปนะคนเทศหลาย เขาเอาหลาย
เอ้ยเบิร์ด
ผมเป็นคนเทศไก่อันไก่เดียวนะ
ยังบินเนาะ
แมงกินูนที่บินลูก
ไก่เหนียวแข็งนั่นเด้อจะสิเขาเงื่อนเปื้อนเด้อ
สีหยังบิน
ลื่น
เอาเอาเคาะเอา
เอาเอาเอา
มาตาย
เล่น
บาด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  โอ้ได้หลายครับ
ตื่นแล้วบ่
อีกตัวหนึ่งมันตกนี่ไปอ่ะ
จะจับขี้ไก่
อย่าจับขี้ไก่ได้ลูก
<laughs>
ตกได้บอกเก็บเด้อขี้ไก่หลายโอ้โห
ไอ้พญายป้อมยังใส่ไปแล้วบ่เนี่ย
โอ้โหโอ้โหหามึง
เยอะมากๆเลยท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้โหหลายแห้ง
แค่นี้พอยัง
มาดเอาผ้าบอมาปิดได้ลูกมันบินออกมาแล้วนี่
เร็ว
ทางเทิงมัน
เร็วบินออกเอิดแอบเร็ว
อันนั้นมันแกะมันแข็ง อันนี้มันแข็งนะ
โอ้โหหลายแห้งยายตุ๋ม โอ้โห
มึงครับวิธีการเคาะเอาแมงกินูนครับ
โดนพึ่งตี เต็มเลย
มันบ่เมิดดอกมันก็บินอยู่แถวนี้แล้วมันมาจับอีกนั่นแหละ
เบิ้งมันบินออกเมื่อแล้วนี่
วันนี้ไม่กินตัวนี้มันจะกินใบย่อ
หมด
ใบย่อบ่ใครอันนี้
ไม่
แล้วครับลงมาแล้ว
มันไปกินมันเห็นใบนี่อยู่ มันไปกินตัวนั้นแต่ว่าใบย่อมันกินใบย่อมันขมว่ะ
ลวกลวกแล้วเอาปีกมันออกกันเนาะยายอ้อย
พูดถึงบ่ขมกินใบย่อมันขม
ครัว
บรรยากาศการเอาแมงกินูนเด้อครับเด้อ
ต้อง แล้วแล้วบักละมันบินออกมาแล้วนี่ เออโอ้ยเงี้ยแม่มึง เออ งมใหม่ก่อนเดี๋ยวมาตูมใดเขาให้เปิด
นี่ก็ น้องบาทเพิ่นก็เอาไอ้ฝาหม้อมาปิดไว้ครับอย่ามันบินหนี
มันหลายโพดมันจะบินหนีนี่ เห็นบ่นี่ หลายแง่
หลายแห้งครับดำปึ๊ด
ไหล
โอ้ยไปไปหมดละปิดไปก่อน
เยอะแยะเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชม
ยังยัง
ฮะ น้องไม้ เนี่ยน้องไม้นะครับน้องไม้ เออ เนี่ยมาจับด้วยครับจับแมงกินูนด้วยโอ้ยน้องไม้ นางเอกของช่องทศอีสานอินดี้นะครับเนี่ย โอ้ย พระเอกเราก็หัวเราะสนุกสนานเลยครับเบนซ์อีสานอินดี้ ฮะ
โอ้ยพอแป๊บเดียวกันได้ยี่อ้อยเต็มต้นเลยค่ะนะ
อันนี้ก็เคาะไปเยอะแล้วครับ ก็เริ่มเบาบางไปแล้วครับเริ่มบางๆไปแล้ว เมื่อกี้นี่เต็มต้นไปหมด
ไปเลยบ่มาเอาบ่
อืมครับ
มาเอามาเอามาเอาเหนื่อยแล้ว
เอากันทุกปีเลยครับต้นนี้แมงแมงกินูน
โอ้ย เอาคู่มาเอาลูก
พอเข้ามาหลายแล้วพอแล้ว
เออไป
ให้เขาเคาะเท่านึง
สั้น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  ดูครับดู โอ้ ของอร่อยครับของอร่อยอีสานบ้านเราครับ
ของอร่อยปรางกู โอ้ยโอ้ยพอพอพอมันบินออก
มาเอามาเอา พอพี่พอแล้ว กินมาหมดดอก
เปิด
เดินเฮ้ยพอเฮ้ยพอยืง
เออ
กินเอาตี
แค่นี้ก็พอแล้วครับ แค่นี้ก็คงจะกินไม่หมดแล้วครับ โอ้เยอะมากครับท่านผู้ชม
แบบนี้
โอ้บินออกบินออกเอาฝาปิดเอาฝาปิด
พอแล้ว
มันย่างว่าทันเมดดอกไซอีไหม
เดี๋ยวผมจะไปถ่าย
โอ้บักโยบ่ แน่แน่แน่ท้ายแน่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 
ให้ดูอีกทีตอน เอาไปถึงที่บ้านนะครับ
ท้ายแน่แน่แน่
มันบินออกน้ำ
นั่งล้อแน่เออนี่นี่นี่เออ
โอ้ยฉันเอาคูดีไปเลย นั่นนั่นเอาคูดำไงต่อ
แน่เออไก่เออไก่ตะแวงแวงเออไก่เออนั่นน่ะไปยึงน่ะไปยึง
เหรอ
ไก่โอ้ย
ไอ้ไรแค่ไม่ดิ้นบ่ มันจะไม่ดิ้นมันต้องเอาเด้อขี่ไก่หลายยำติดขี่ไก่
โอ้ย นี่นี่นี่บอนนี่เต็มอยู่นี่เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่นี่
พอพอ
บักโย
อ่ะ
นี่นี่มาขอเอานี่
มีแม่อันเดียวหรือว่าขอเอาขอเอา
ลาได้แล้วพอแล้ว
บักพายมันขอให้เลย
มันบินออกหมดแล้วพ่อพ่อ
โย
นี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสักยี่สิบรอบสามสิบรอบก็ได้นะ
หันหัน นี่นะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ผมเอา แมงจีนูน มาถึงบ้านแล้วครับ เยอะมากครับ เยอะมากเยอะมาก ดำปื้ดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยบินบินหนีบินหนี เนี่ยเด้อครับชมผลงานเด้อครับเด้อ
เอาไปจูบกันมาตุ้ม
โอ้บินหนีแล้วครับ
จำตัวไอ้จำยอนี่เอาไปจูบเอาไปจูบไปแจ้งกัน
หลายแห่งครับ จับกันซูปี้แล้วครับ ไอ้แม่กินนู่นตนนี้ ลงซูปี้ครับ เยอะมากเลยครับแมงกินูน คืนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับทางช่องทศอีสานอินดี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปแค่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ